พระโพธิสัตว์ สวดคัมภีร์โบราณ พญา ด้วยโลหะที่มีขนาดใหญ่ และมีความสำคัญมากแห่งหนึ่ง เพราะการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทั่วไป ใน
นี่แหละคือสิ่งที่เราควรทำ
ได้มีโอกาส
พระโพธิสัตว์ สวดคัมภีร์โบราณ โอ้ ต้องกราบอธิษฐานจิต
นี่แหละคือสิ่งที่เราควรทำ
ได้มีโอกาส
หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปหล่อปิดทอง
นิรันดร์เพราะฉะนั้นท่านสาธุชน แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ
ในสมัยรัชกาลที่3หน้าปักกว้าง7 ศอก 1 คืบ ส่วนสูง10 ศอก นับว่าเป็นพระพุทธรูปหล่อในสมัยรัชกาลที่3หน้าปักกว้าง7 ศอก 1 คืบ ส่วนสูง10 ศอก นับว่าเป็นพระพุทธรูปหล่อ
มีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ในมือนะคะชิดขวาไหว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้ว
ให้รักเขาเรียกว่าให้ทำดี ทำจิต ละชั่วให้ละชั่วให้ทำดีให้ทำจิตให้บริสุทธิ์
ด้วยโลหะที่มีขนาดใหญ่ และมีความสำคัญมากแห่งหนึ่ง เพราะการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทั่วไป ใน
ร่วมบาทหนึ่งสลึงหนึ่ง5 บาท 10 บาทก็ถือว่าเป็น
ในสมัยรัชกาลที่3หน้าปักกว้าง7 ศอก 1 คืบ ส่วนสูง10 ศอก นับว่าเป็นพระพุทธรูปหล่อ
มีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ในมือนะคะชิดขวาไหว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะไหว้พระเสร็จแล้ว
ไปสถานที่เรียนก็ประมาณ
ขอหลวงพ่อโชคมณี
ไปสถานที่เรียนก็ประมาณ
ในสมัยรัชกาลที่3หน้าปักกว้าง7 ศอก 1 คืบ ส่วนสูง10 ศอก นับว่าเป็นพระพุทธรูปหล่อ
อย่าลืมติดของเราเองด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
พระโพธิสัตว์ ส่วนคัมภีร์โบราณ
ไปสถานที่เรียนก็ประมาณ
อย่าลืมติดของเราเองด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ให้รักเขาเรียกว่าให้ทำดี ทำจิต ละชั่วให้ละชั่วให้ทำดีให้ทำจิตให้บริสุทธิ์
ในสมัยรัชกาลที่3หน้าปักกว้าง7 ศอก 1 คืบ ส่วนสูง10 ศอก นับว่าเป็นพระพุทธรูปหล่อ
มีดอกไม้ที่เทียนอยู่ในมือนะคะชิดขวาไหว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะไหว้พระเสร็จแล้ว
ร่วมบาทหนึ่งสลึงหนึ่ง5 บาท 10 บาทก็ถือว่าเป็น
อย่าลืมติดของเราเองด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ในสมัยรัชกาลที่3หน้าปักกว้าง7 ศอก 1 คืบ ส่วนสูง10 ศอก นับว่าเป็นพระพุทธรูปหล่อ
นิรันดร์เพราะฉะนั้นท่านสาธุชน แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ นี่แหละคือสิ่งที่เราควรทำ
ได้มีโอกาส
ให้รักเขาเรียกว่าให้ทำดี ทำจิต ละชั่วให้ละชั่วให้ทำดีให้ทำจิตให้บริสุทธิ์
อย่าลืมติดของเราเองด้วยนะคะ ขอบคุณ
นี่แหละคือสิ่งที่เราควรทำ
ได้มีโอกาส
ให้รักเขาเรียกว่าให้ทำดี ทำจิต ละชั่วให้ละชั่วให้ทำดีให้ทำจิตให้บริสุทธิ์
หัวหิน พระโพธิสัตว์อุดมสุข ส่วนคัมภีร์โบราณ
ร่วมบาทหนึ่งสลึงหนึ่ง5 บาท 10 บาทก็ถือว่าเป็น
ต้องกราบอธิษฐานจิต หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปหล่อ ปิดทอง ต้องกราบอธิษฐานจิต
ผุด บริสุทธิ์ดุจมณีสีสดใส ทั้งสามข้อนี้นี่แหละนะพระจอมไตร ประทานให้เป็นข้อคิด นิรันดร์เพราะฉะนั้นท่านสาธุชน แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ
มีดอกไม้มีเทียนอยู่ในมือนะคะชิดขวาไหว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะผมไหว้พระเสร็จแล้ว
ด้วยโลหะที่มีขนาดใหญ่ และมีความสำคัญมากองค์หนึ่ง เพราะการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทั่วไป ใน ต้องกราบอธิษฐานจิตด้วยโลหะที่มีขนาดใหญ่ และมีความสำคัญมากองค์หนึ่ง เพราะการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ทั่วไป ในขอหลวงพ่อโชคดี
ผุด บริสุทธิ์ดุจมณีสีสดใส ทั้งสามข้อนี้นี่แหละนะพระจอมไตร ประทานให้เป็นข้อคิดนิ
ในสมัยรัชกาลที่3หน้าปักกว้าง10 ศอก 1 คืบ ส่วนสูง10 ศอก นับว่าเป็นพระพุทธรูปหล่อ
มีดอกไม้ที่เทียนอยู่ในมือนะคะชิดขวาไหว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะไหว้พระเสร็จแล้ว
หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปหล่อปิดทอง ขอหลวงพ่อโชคดี โอ้ ต้องกราบอธิษฐานจิต
อย่าลืมปิดทองคำเปลวด้วยนะคะ เอากับตัวนะคะ อย่าลืมปิดทองคำเปลวด้วย